เอานะก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมรบกวนช่วยกด Subscribe Channel รักเกมซีด้วยนะครับผมนะ Channel นี้ก็ทำเกี่ยวกับ trick นะครับผมนะเป็นทิปของ Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะครับผมนะฮะก็เราก็ไปดูคลิปกันเลย
İki ve daha.
เอานะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่ผมนะ SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะฮะวันนี้ก็จะมาสอนนะครับไม่ใช่สอนหรอกนะฮะว่ามันมี mod นะครับผมที่ฆ่าบอส Wither ภายใน 5 วิอยู่นะครับผมนะฮะก็เป็น mod TNT นั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับลิงก์ดาวน์โหลด mod นี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนี่ครับผมนะแล้วก็มาลองดูนะฮะว่ามันจะฆ่าภายใน 5 วิได้หรือเปล่านะฮะเพียง TNT แค่ลูกเดียวนะฮะโอเคนะสร้างตามปกติ โอเค ตัวนี้ก็รอมันหมุนนะฮะ ตุ้มนะครับผมโอเคนะฮะเราก็จะเริ่มทำการฆ่ามันได้เลยนะครับผมนะให้ระวัง TNT นะลูกนี้ลูกเดียวนะครับผมนะแล้วก็จุดไปเลยนะนับ1ถึง5เลยนะ1 2 3 4 5ตายห่า <laughs> แม่งลูกเดียวถึงกับดับอนาถนะครับผมนะดูดิ โอ้ก็ ตุ่มโอเคนะก็เรามาลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเผื่อท่านผู้ชมอาจจะยังไม่เชื่อนะครับผมขอ หาที่โล่งๆมันเฮียเอ้ย ต้นไม้หาเหี่ยวนี่ก็เยอะเหลือเกินโอ้ยแหลกแหลกแหลก นะบนภูเขาแม่งเลย โอเค นะฮะมันมีวิธีการสร้าง Wither อีกแบบหนึ่งด้วยนะฮะเผื่อท่านผู้ชมยังไม่รู้นะ โอเค แบบแนวนอนนะครับผมหน้าแม่งเทพไหมล่ะ นะฮะโอเค นี่ครับผมเรียบร้อย รอมันแม่งเกิดมาทำไมวะแม่งเกิดปุ๊บตายภายใน5วินะครับผมโอเคเราเตรียมตัวฆ่ามันเลยนะฮะ เฮ้ยมันยิงใครวะ โอเค 1 2 3 4 5 <laughs> ตายห่านะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะยังไงฝากกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผมบ๊ายบายครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม